สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาแคมปิ้งแถวชะอมสระบุรีค่ะ วันนี้เรามาที่ลานนอนนับดาวแคมปิ้ง ที่ลานจะแบ่งเป็นชั้นๆตรงนี้ ชั้นบนสุดเป็นจุดชมวิว ถัดไปเป็นลานสำหรับเต็นท์ให้เช่าค่ะ พวกเรามาถึงกันตอนเที่ยงพวกพี่ๆแคมเปอร์ก็เริ่มมาจับจองพื้นที่ค่ะ พวกเราเลือกด้านล่างสุดเพราะขนของสะดวกค่ะ กางทับเสร็จแล้วก็เพิ่มพลังกันก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำจุดที่หนึ่งค่ะ เป็นลานโล่งกว้าง จุดล้างจานก็อยู่ถัดจากห้องน้ำ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องค่ะ ผู้ชายสามห้อง ผู้หญิงสามห้องค่ะ พอแดดร่มก็กางเต็นท์เตรียมที่นอนค่ะ พวกเรามากันสามเต็นท์ค่ะ คุณน้าเชฟก็เลยเตรียมอาหารเย็นแล้วค่ะ มีอาหารเยอะมาก น้องชอบไก่ทอดมากที่สุดเลยค่ะ ช่วงหัวค่ำทางร้านก็เปิดไฟประดับทางเดินพอประมาณสามทุ่มก็ปิดค่ะ เช้าอีกวัน คุณน้าเชฟก็ตื่นมาเตรียมอาหารเช้าเพิ่มพลังก่อนเก็บเต็นท์ค่ะ คุณน้าเชฟทำข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำเยอะแยะ แบ่งเป็นข้างๆได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณนาเชฟมาก ๆสำหรับอาหารอร่อยๆ แล้วพบกันทริปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย